มากินอมยิ้มกัน Love lollipop มีสามสี อมยิ้มห่อสีเขียว ว้าว เป็นรูปหัวใจ อมยิ้มห่อสีชมพู อู้สีน่ารัก อร่อย มีป๊อปปิ้งข้างในให้จิ้มด้วยนะ นี่เพิ่มความอร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆอร่อย ลูกอมห่อสีม่วง ว้าว สีสวยน่ากิน มีป๊อปปิ้งให้จิ้มด้วย เพิ่มความอร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆมีกลิ่นหอม ไอศครีม stick candy มาดูกันว่าข้างในจะน่ารักขนาดไหน ว้าว น่ารักจัง มีกี่อัน มีสามอัน น่ารักน่ากินนะ เดี๋ยวมาแกะกินกันค่ะ มาชิมกัน หวานหวานหอมๆมีกลิ่นนม อร่อย สีเขียว ยูนิคอร์นกัมมี่ ว้าว มากินกันอู้น่ากินเป็นขนม gummy โอ้ห่อสีชมพูห่อสีฟ้า หอมอร่อย กัมมี่ยูนิคอร์นห่อสีม่วงและสีเขียว หอมอ่ะ อู้ อร่อย มากินวุ้นกัน น่ารักมากๆเลย วุ้นน้องกระรอกกลิ่นแอปเปิ้ล หอมอร่อย น้องยีราฟรสบลูเบอรี่ ช้างน้อยรสสตรอเบอรี่ กินธีมสีน้ำตาลโดรายากิรสช็อกโกแลต น่ารักอ่ะ ขนมไส้ช็อกโกแลต อร่อย บิสกิตช็อกโกแลต น่ากิน อร่อย นมรสช็อกโกแลต อร่อย มินิคิตตี้โคนช็อกโกแลตมาดูกันในกล่องมีอะไรบ้าง ว้าว ในกล่องจะมีของเล่นเด็กเป็นรูปแหวนเหมาะสำหรับเด็ก นี่น่ารักมากเลย และเป็นมินิโคลนช็อกโกแลตมากินกัน มินิโคลนช็อกโกแลต แคนดี้ลาบูบูน่ารัก แคนดี้ลาบูบูสีแดง อร่อย แคนดี้ลาบูบูสีเหลือง น่ารักลายน่ารัก ไปกินกัน อร่อย แคนดี้ลาบูบูสีเขียวอุ้ยลายน่ารักอ่ะ มาชิมกัน